การ์ตูน lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเปรตนาเกลือ ตอนนี้เรามีช่องแยก Lovely Sakura Grow Up สำหรับอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปด้วยนะคะ ถ้าบ้านไหนผู้ปกครองไม่ซีเรียส ตามไปรับชมเลยนมัสการเจ้าค่ะพระคุณเจ้า ได้ใส่บาตรช่วงเช้าแบบนี้ ฉันก็จิตใจผ่องใสไปทั้งวัน
เจริญพร โยมแจ่ม
ชายผู้นี้เป็นชายขี้งก ซึ่งเขาเป็นเจ้าของนาเกลือ ทันทีที่เขาเห็นนั้น เฮ้ย ป้าแจ่มนะป้าแจ่ม ไปกราบไหว้ แบ่งข้าวแบ่งน้ำให้อยู่ได้ เจ้าข้าเอ้ย เคยเห็นไหม พวกไม่ทำมาหากิน มาขอเขากินทุกเช้า คุณพระ ไอ้เทิดนะไอ้เทิด นรกมันจะกินหัวเองเอา หลวงพ่อ ฉันต้องขอโทษแทนมันด้วยนะเจ้าคะ ไอ้เทิดน่ะ มันไม่มีพ่อแม่คอยอบรมสั่งสอนถึงได้เป็นแบบนี้
ไม่เป็นไร สีกา อาตมาไม่ถือสาหรอก ออกจะเป็นห่วงเสียมากกว่าด้วยซ้ำ
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเดี๋ยวก่อน ฉันขอน้ำดื่มสักหน่อยเถอะนะ
โอ้ย นี่ก็อีกคนนึงแล้ว มือเท้าก็มีนี่ ไม่ให้เว้ย ไปให้พ้น
นะ พ่อนะ ฉันมันคนตกทุกข์ได้ยาก สงสารฉันเถอะ
ก็บอกให้ไปไง แม้แต่น้ำในนาเกลือข้าก็อย่าแตะต้องเชียวนะ เวลาผ่านไปจนกระทั่งวันหนึ่งที่ได้เกิดฝนตกหนัก ยุ่งแล้วเกลือที่ใส่ถุงเอาไว้ยังไม่ได้เก็บเข้าโกดังให้ดีเลย ต้องเสียหายแน่ ข้าไม่ยอมหรอก เงินทองข้าจะไม่ให้กระเด็นสักสลึงเดียว แล้วเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นไวมากในชั่วพริบตาเดียวใช่แล้ว ทันทีที่เขาตาย เขาได้กลายเป็นเปรต เพราะตอนมีชีวิตอยู่ เขาไม่เคยแบ่งปันหรือทำบุญกุศลใดๆ
อยู่ไม่ได้แล้วเว้ย ไม่ตกไม่เติกมันแล้ว ปลาเปลอ
ด้วยผลแห่งกรรม เทิดก็ยังคงอยู่ที่นาเกลือแห่งนั้น และออกมาหลอกหลอนผู้คนอยู่เสมอ โดยเฉพาะวันพระ เป็นลูกสาวสินะจ๊ะพี่เกื้อ ก่อนหน้าเนี้ยเรไรฝันเห็นแหวน ก็เลยว่าจะให้ลูกชื่อแหวนจ้ะ
ได้สิจ๊ะเรไร ว่าแต่เย็นนี้เรไรอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม เดี๋ยวพี่จะไปหาซื้อมาให้
อืม ก็มีอยู่จ้ะ เคยกินตอนเด็กๆ คุณยายทำให้ ต้นชะคราม เอามาใส่ไข่เจียวอร่อยมาก แต่มันก็หายากนะจ๊ะ
ไม่เป็นไร แสดงว่าลูกเราก็อยากกินด้วย พี่จะไปหามาให้ได้
แต่จนแล้วจนรอด มันก็ไม่ต่างจากผักกวางตุ้งในโฆษณาที่หาทั้งตลาดก็ไม่มี ด้วยความที่เกื้อรักลูกเมียมาก เขาจึงคิดว่าเขาจะไปหามันที่แหล่งซะเลย
เอ ต้นชะครามนี่ มันขึ้นอยู่ตามชายฝั่งทะเล ตามชายเลน แล้วก็นาเกลือ มีที่หนึ่งอยู่ไม่ไกลนี่นา นี่ไง เจอแล้ว ช่องามๆทั้งนั้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย ทำไมตอนนี้หมอกถึงได้ลงหนาขนาดนี้ล่ะ ฮะ เฮ้ย ปะเปรต
พี่เกื้อจ๊ะ พี่เป็นอะไรไป เกิดอะไรขึ้น ทำไมพี่ตัวสั่นแบบนี้
คือพี่พยายามหาต้นชะครามมาให้เรไร แล้วพี่ก็เลยไปที่นาเกลือ เพราะที่ตลาดมันไม่มี ที่นั่นพี่พี่เจอเปรตน่ะ
ปะเปรตที่นาเกลือ อย่างนั้นเหรอจ๊ะ ไอ้เทิดเอ้ย ไม่น่าเลย เพราะเองเนี่ยก็มีส่วนทำให้ลูกค้าข้าหายเหมือนกันนะ ตอนมีชีวิตเองทั้งขี้งก แล้วก็มองว่าการทำบุญทำทานบ้างเป็นสิ่งที่สิ้นเปลือง ข้าก็เตือนเองแล้ว ตามที่เล่ามาเจ้าค่ะ ยิ่งคืนนี้เป็นคืนวันพระด้วย เล่นเอาชาวบ้านแทบจะไม่มีใครกล้าผ่านอยู่แล้ว
เป็นเพราะบ่วงกรรมของเขา เขาจึงยังวนเวียนณที่แห่งนั้น อาตมาจะไปดูเสียหน่อยก็แล้วกัน
และถึงแม้ว่าเกื้อจะกลัวแค่ไหน แต่เขาก็ไม่ลดละความพยายาม เขาได้กลับมาที่นี่อีกครั้งในเวลาหกโมงเช้า
เอาวะ อย่างน้อยก็ฉกได้มาแล้วช่อหนึ่ง รีบใส่เกียร์หมาดีกว่า หลวงพ่อช่วยด้วยครับ ผมจะเก็บต้นชะครามไปให้ภรรยาที่กำลังตั้งท้อง แต่ว่า
หยุดเถิดโยมเทิด ที่โยมต้องเหนื่อยทำนาเกลือซ้ำไปซ้ำมาวนอยู่แบบนี้พักก็พักไม่ได้ มันเป็นเพราะบ่วงกรรมนะ
ใช่ ไอ้เทิด เอ็งไม่เหนื่อยหรือไง ถ้าเอ็งอยากหลุดพ้น อย่างน้อยนี่ก็เป็นกุศล แบ่งปันบ้างเถอะ ทันทีที่ได้ยินดังนั้น เปรตนายเทิดเริ่มทบทวนสิ่งที่ผ่านมา แล้วเขาก็มีท่าทีที่สงบลง เดี๋ยวเหอะไอ้ด่างมาเห่าแหวนแฟนข้านนท์คนในโบสถ์มองใหญ่แล้ว พอได้แล้วจ้า โทษครับแหวนก็คนมันคลั่งรักอ่ะ ว่าแต่วันนี้มาทำบุญให้ใครนะ ก็ดวงวิญญาณที่เคยเป็นเปรตที่นาเกลือไงจ๊ะ พอแม่ได้กินต้นชะครามนั่น แม่ก็คลอดแหวนออกมาเลย ก็เลยอยากขอบคุณเขา เอ๋สรุปว่าเรื่องที่พ่อแหวนเคยเล่าเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย เผื่อมีใครเม้นถามที่ไม่ได้เอาอาจารย์คงเข้ามาเนี่ย ก็เพื่อให้มันดูหลอนๆนั่นเองนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ นอกจากกดไลค์ให้แล้วก็ฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ ถ้ายังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกดให้กันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย